จำหน่ายอุปกรณ์ gaming gear ของแท้ราคาถูกจัดส่งทั่วประเทศไทยรวดเร็วทันใจร้านไอเดียดี มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยจ้า ID ไลน์นี้เลย
สวัสดีค่ะนี่กลับมาพบกับร้านไอเดียดีอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้พี่เมย์จะมาเสนอนี่เลยค่ะ จอยเขาเรียกว่าอะไรอะจอยทรงนาคอนของ PS4 นั่นเองนะคะ หรือว่าทรงคล้ายลาเซอร์อะไรประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย มันมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะ คือสีขาว สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีดำ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องข้างในดูกันว่ารูปทรงเขาเป็นยังไงนะคะอ่ะโดยรายละเอียดของเจ้าตัวนี้มันสามารถที่จะเล่นแบบไร้สายได้นะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อง่ายนะคะ มีความทนทาน แล้วก็มีปุ่มที่สัมผัสด้วยนะคะ ก็คือน่าจะเป็นหมายถึง H ตัวนี้นั่นเอง แล้วตัวนี้มันทำมาสำหรับPS4 Pro PS4 Slim แล้วก็เครื่องเล่น Play TV แล้วก็ PC แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะเชื่อม ถ้ามันเชื่อมต่อทีวีได้ก็หมายความว่ามันก็ต้องเชื่อมต่อ Android ได้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเลย เริ่มจากสีแดงก่อน สีสันสดใสร้อนแรงของเรานะคะ สีแดงแรงฤทธิ์ มีทั้งหมด4สีด้วยกัน มีให้เลือกค่อนข้าง โดยในกล่องก็จะมีตัวจอย มีสายต่อมาให้ ตัวนี้เป็นสายต่อที่จะเสียบเล่นเข้ากับเครื่องเล่นของ PC ได้เลย หรือว่าเครื่องเล่นของ PS4 ก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมนะ แล้วก็มีใบคู่มือนะคะ แต่เท่าที่ดูยังไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่นะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูที่สีของจริงกัน ปุ้ง นี่ ประมาณนี้เลย ก็จะคล้ายๆเหมือน PS4 Nacon นะ ก็มีปุ่มแชร์ ปุ่มอะไรอะ option ต่างๆ เทอร์โบ ปุ่มเคลียร์ ปุ่มเปิดเครื่องนะ แล้วก็เป็นปุ่ม XO สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็มีไฟบ่งบอกสถานะ LBRB แล้วก็ตัวก้านอนาล็อกก็ถือว่าค่อนข้างหมุนง่ายอยู่นะคะ แล้วก็ตัว D-pad ก็สามารถที่จะถอดได้ด้วย นี่ให้ดูปุ๊บ สามารถที่จะเล่นเป็นปุ่ม D-pad อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ตัวนี้ในการเล่นสำหรับบางเกมที่ว่าต้องการความ smooth ในการเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะ จะได้ไม่ปวดมือด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้สำหรับสีแดง เดี๋ยวเราไปดูสีอื่นแบบว่าแกะออกมาเรียงดูกันเลย พี่เหมียวเรียงแล้วตัวที่1ทีนี้เรามาดูในส่วนของสีน้ำเงิน ลืมรายละเอียดตรงนี้ ที่จับมันจะเป็นแบบขรุขระขรุขระนิดนึง เฉพาะโซนที่เป็นมือจับนะคะ แต่ถ้าพ้นจากตรงนี้มาแล้วมันจะเป็นสีเรียบธรรมดา ก็เพิ่มเหมือนเพิ่มความหนึบหนึบให้กับข้อมือของเรานั่นเอง ทีนี้เราจะมาดูสีดำบ้าง สีดำก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คลาสสิกในตัวของมันเองอยู่แล้วเนาะ สีดำนี่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะ นี่ เหมือนกันเลย ความด้านความอะไรเหมือนกันเลยนะคะ ปุ่มทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่าง มีรูด้วย รูเสียบ โอเค รุ่นนี้เป็นแบบว่าแบตในตัวนะ ไม่ต้องใส่ถ่านใดๆทั้งสิ้น ก็แค่เสียบชาร์จอย่างเดียว โดยใช้สายที่เขาให้มานั่นแหละ ทุกอันก็จะมีใบคู่มือแล้วก็มีสายมาให้ทุกอันนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นระบบบลูทูธในตัว เพราะฉะนั้นใครที่คอม PC โน้ตบุ๊กมีก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย แต่ถ้าของใครไม่มีก็ต้องซื้อตัวรับสัญญาณเพิ่มนะ นี่ในส่วนของสีน้ำเงิน ดูกระทบแสง เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะหรอมันจะมีเหมือนวนๆๆนิดนึงเหมือนเป็นลายก้นหอยอ่ะ เพื่อแบบให้มันหนึบกับมือนั่นเอง ผ่านไปแล้ว 3 สีเหลือสีสุดท้าย สีขาว ขาวนี่ก็คลาสสิกนะ สี คือเขาผลิตออกมาสีสีนี่คือเป็นสีที่แบบคนนิยมเลยอะ เป็นสีที่คนนิยมมากที่สุดนะ เอาละเราจะเปิดครบ3 เอ้ย 4 สีแล้วนะ นี่ ดู 4 สี ใครชอบสีไหนคะ ใครชอบสีไหนโหวต <laughs> อ่ะ 4 สีให้ดูกันจะๆไปเลยนะ สีขาวก็มีความสะอาดตานะคะ สีน้ำเงินก็มีความขลังนะคะ สีดำก็มีความคลาสสิก สีแดงก็มีความร้อนแรง เพราะฉะนั้นใครชอบสีไหนก็เลือกกันได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเชื่อมต่อการเล่นเกมต่างๆใน PC กันค่ะ อันนี้เราก็มาลองสีน้ำเงินนะคะ โดยให้น้องเจลองกับเกม Minecraft นั่นเองนะคะ อันนี้คือการเสียบสายต่อเข้ากับ PC โดยตรงนะ สามารถจะบังคับ controller เล่นเกม Minecraft ได้นะคะใน PC เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าผ่าน อันนี้จะมาดูการเชื่อมต่อเล่นกับ FIFA Online 4 นั่นเองนะคะ ใช้สีน้ำเงินนะ ต่อสายเล่นได้เลย เห็นไหมคะ ถ้าคอม PC มีบลูทูธก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แต่อันนี้พี่เหมียวรีวิวเสียบสายให้ดู ละ เล่นท่าได้ปกติเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการเชื่อมต่อจอยเล่นกับ FIFA Online 4 นะคะ โดยบลูทูธนั่นเองนะคะ โดยวิธีการบลูทูธนะ เราต้องมีตัวสัญญาณนะคะ ต้องซื้อเพิ่มแยกต่างหากนะคะ ไม่มีให้ในกล่องจอยนะ ใช้ตัวบลูทูธ 4.0 หรือว่าใช้ตัว 8 บิตแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ
Connect แบบมือถือ
วิธี connect แบบมือถือเลย ขั้นตอนเดียวกันนะคะ แบบเดียวกัน ก็จะสามารถเล่น
แบบไร้สาย
แบบไร้สายได้สบายๆใน FIFA Online 4 นะคะ เล่นท่าได้ปกตินะคะค่ะทีนี้จะมาดูวิธีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธเข้ากับแท็บเล็ตนะคะ หรือว่ามือถือนั่นเองนะคะ โดยใช้เจ้าจอตัวนี้พี่เหมียวใช้สีขาวแล้วกันนะวิธีการก็คือเราก็เข้าไปเปิดบลูทูธในเครื่องของเรานะคะ ในตั้งค่า ทำการเปิดค่ะ พอเปิดปุ๊บมันเริ่มหาสัญญาณแล้วเราให้เรากดปุ่ม PS พร้อมกับปุ่มแชร์นะคะ ไฟจอจะกระพริบปิ๊บ อย่างนี้นะคะ มาทำการค้นหาสัญญาณ ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วทำการกดการจับคู่ค่ะ ติดเชื่อมต่อติดปุ๊บไฟจะค้างทันทีโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นตัวบังคับนะบังคับได้เลยนะคะ มันสามารถที่จะบังคับ จอยได้เลย นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะลองกับเกม ทีนี้ตัวนี้นะคะ เกมตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้เลย นี่เห็นไหมคะ บังคับซ้ายขวาได้เลย เพราะฉะนั้นการเชื่อมเล่นบลูทูธถือว่าตัวนี้ก็ปกตินะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่เหมียวจะบอกว่าตัวนี้มันเล่นกับตัวเครื่องเล่น PS4 ได้โดยใช้สายต่อได้โดยตรงเลยนะคะ PS4S PS4 เครื่องเล่น PS4 สามารถที่จะใช้สายต่อเนี่ยเข้าเล่นกับเครื่องเล่น PS4 ได้โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็ PC ได้ด้วยนั่นเองนะคะ โอเค ใครสนใจตัวนี้มีทั้งหมด 4 สีนะคะ สีขาว สีน้ำเงิน สีดำ และสีแดง สนใจสั่งซื้อได้ที่ร้านไอเดียดีค่ะ